ก่อนจะไปเริ่มดูคลิปมาฟังตรงนี้กันก่อน นี่เป็นคอนเทนต์แรกของช่องที่ทำแนวเกี่ยวกับการ vlog ก็คือการเดินถ่ายเล่นอะไรพวกนี้นะ ซึ่งอุปกรณ์ของกูไม่มีเลย และไม่มีอะไรเลย เอาง่ายๆคือกูไม่มีเชี่ยอะไรเลย ข้อมูลกูก็ไม่มี ใช่ กูแค่จะมาบอกแค่นั้นแหละ ถ้าสำหรับใครที่ดู vlog หรือว่าแนวนี้มาบ่อย แล้วมาดูคลิปกูเนี่ยแล้วรู้สึกหงุดหงิดก็ปิดคลิปไปได้เลยนะ เอาจริงที่กูมาถ่ายนี่กูไม่ใช่อะไรนะ กูหมดคอนเทนต์แล้วกูไม่มีอะไรทำด้วยไงก็ตามไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่า
นั่งมาสามชั่วโมงครึ่งมาทำไมวะ
ไอ้เหี้ยตัวเชิญกูหายสัตว์
อืม อ่า
หัวเห็ด
โอ้ยไอ้ไกด์นำทางไกด์นำทาง
ช้างแมงมอสทั้งสองด้าน
โอ้โห
โอ้โห
ทางแม่ง
ช้างแม่มด
โอ้ยนี่ตัวไหน ไอ้ยี่ไปพูดจากกับเฮียเลยเนี่ยกูว่ามันออกวัดไม่ได้ละกูว่าน่าอยู่ในวัดตลอดอะวันนี้พวกกูมาทำบุญแต่กูไม่ได้เฮียอะไรเลย
เฮ้ย
บุญแรกละ
นี่แหละที่จะได้เข้าไปดูสักที
นี่ครับสวยมากครับ มาเที่ยวกันได้ครับสุโขทัย สุโขทัยครับ เที่ยวกันได้ครับ
เชี่ย กูยังไม่ได้ไหว้เลยสัก
อืม
โอ้
จะเป็นเจ้าภาพถวายโพ
วัดพิพัฒน์มงคลทานเดินยาวอยู่เนี่ยทำบุญเหรอ
อยากจะเป็นวัดที่
โอ้ยทำไมสวยจังอ่ะสี่สิบบาทหมดแล้วมั้งไปเออจับแขนจับแขน
พิเศษโดยพระเดชพระคุณพระพระทองคำวัตถุมงคลขององค์ช้างเป็นสิริมงคลศรัทธาคณะ
เฮ้ย ดูดพลัง
ครับ
สาธุชนพระมงคลพัฒนพิธาน อยากจะให้การส่งเสริมได้ด้วยความจริงใจเรียนเชิญ
มึงไปไหนกันต่อเว้ยพิษ
ที่มันวอกกันมาละ
ให้การสนับสนุนตา
ใช่
นี่คือหิวข้าว
อืมกูอยู่ข้าว เฮ้ยไอ้ที่ไก่เตี้ยไอ้ต้อยมาดิต้อย สัมผัสได้สิมาได้ขึ้นละ
ต้องให้ก่อนขึ้น
โอเค โอ้ รู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นเหลือเกิน เอ้าโทรศัพท์อุณหภูมิร้อน โอ้ไอ้นุกดูนั่นสิ
แล้วกูเจอสี่กุมาร
เฮ้ย นั่นมันไอ้นั่นนี่หว่ากิโลล่าไอ้ที่หัวทองเนี่ยไอ้สัตว์ นั่นมันแสงสว่าง
เนี่ยว่าลงไปเรียนได้ไหม
ถ้าโทรศัพท์กูตกกูเอาออกแน่
หลวงพ่อทองแสนเงินแสน
รวยแน่นอนถ้าข้าววันนี้
ใช่ ไอคนที่ชวนกูมาแต่มันไม่มา โอเค
โอเคตอนนี้พวกกูลงเพื่อนสุดยอด
ซ่อนแอบพื้นที่ในวัด
มันก็ไม่ใช่หน่อยๆนะเว้ย อ่ากูเจอเพื่อนกูละ
สโลกลับมาที่เดิมมาตักปัก
ตอนนี้ก็จะทัวร์ไฟฟ้านะครับ
อืม
ซึ่งพวกกูไม่ได้ขึ้นพวกกูก็เดินปีนเอา เย้
<laughs> ทำไมกูไม่ได้ขึ้น
ง่ายสิ
นี่สินะที่เรียกว่าเท่าเทียมกินน้ำมะตูมยังอร่อยอร่อยไอ้เหี้ย
เอากินไหมล่ะ
แล้วประเด็นคือมึงยังกินไม่หมดเลยกูดูดทั้งหมดเกลี้ยงเลยนะไอ้เหี้ย
เอาของแบบเมื่อกี้จะเช้าเว้ย
อันนั้นก็อร่อยนะแต่อร่อยเกิน
นั่นแหละตอนนี้เราก็กำลังจะกลับ
โอเค คือพวกกูมาได้แค่แป๊บเดียวนั่นแหละกูอยู่ในวัดกันนานไม่ได้
อยู่เนาะกูอยู่เนาะแล้วพวกกูร้อนกัน
ไอ้ร้อนที่ว่านี่อากาศมันไม่ได้ร้อนขนาดนะกูทำบาปไปเยอะ
อืม
ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยตัวตัวกูจะสลายไปแล้ว
ร้อนเหี้ย ล่าสุดเพื่อนกูหายไปแล้วสองคน
อืมน่าจะน่าจะสลายไปแล้วแหละ
สลายไปต่อหน้าด้วย นี่กูต้องรีวิวรถทัวร์ที่กูมาไหมเนี่ย
ว่านะเห็นแล้วแล้ว
ซาร่าเออตอนนี้กูเริ่มปวดแขนละโอ้โอ้ชีชูชีชีชูชีชีเอ้ยเดี๋ยวเสียงสตาร์ทรถเหรอโอ้เย่
สตาร์ทรถแล้ว สอบสมัครของพวกกู
<laughs> เสียงสวรรค์ไหนสุดกูได้กลับแล้วเพื่อนกูก็หาย
อ่า โอเค
ไอ้สัตว์เฮ้ยกี่โมงแล้ว ไอ้เหี้ยถือชานมมึงไม่แดกเลยเหรอ
ไม่กูแดงไงอะ
มึงก็แค่กระดกเปล่าวะ โอเคมันติดโควิดไรสัตว์ดูนั่นสิดูรถทัวร์ที่สวยงามนั่นสิลองให้เดาว่ารถทัวร์ของกูไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของกูไหนตอนเนี้ยไอ้รถทัวร์เหี้ยนั่นเลย
อันนี้เรามารีวิวรถทัวร์กันนะครับ
แน่นอนพวกกูไม่ได้นั่งในรถกันหรอกและไม่ได้นั่งชั้นบนด้วยพวกกูนั่งตรงนี้
นี่เอาพวกกู
ไปดูข้างบนกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเออซึ่งก็ไม่มีมีที่อะไรดีเลย มีที่นอน แล้วแล้วแล้วก็รถกูก็จะกินบุหรี่ด้วย
อืมกูได้กินบุหรี่
โอเค
โอเค
น่าจะเป็นคนขับรถนะครับน่าจะมีแค่นี้แหละ
โอเค
ซึ่งที่นั่งตั้งเยอะแต่พอกูมานิดเดียว
โอ้สไลเดอร์
โอ้ยเล่นเล่นสไลเดอร์
ไอ้เหี้ยสไลเดอร์
ต้องไปหาที่จอดใหม่อ่ะ
อ๋อร้อนชิบหายต้องรีบเข้าเซเว่นละเฮ้ยเซเว่นเฮียบิ๊กซี
อ้าวสวัสดีครับ
แต่มันเล็กมากเลยที่เนี่ย สู้บิ๊กซีที่บ้านเราไม่ได้เฮ้ยห้องน้ำสวรรค์ประทาน เฮ้ยนี่ไงวิกตัดผมไอโบต้องการพอดีเลย
ให้บนมามันคงไม่เหลือ
โอ้ นั่นแหละที่เราต้องการซื้อกันเลย โอ้ เชี่ยบาสมึงโชว์เหนือดิสัตว์
จำไว้นะครับ ตามเพื่อนตามเพื่อนมันไม่ใช่สิ่งที่ดี เดี๋ยวไม่จะเจอทางตันอย่างเมื่อกี้
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี คนเยอะครับ
ลุยกันเลย เค เอฟ ซี double เค เอฟ ซี อืม
แก๊งเสื้อฟ้าไอ้สัตว์
เชียเราไม่มี เค เอฟ ซี
กูกำลังจะมี
ฮะ
ออกยัง
ออกแล้ววะ
ไปเดินที่อื่น
เดี๋ยวรอไอเชบาสเอาของก่อน
เขาทำเร็วมากครับ
ไม่ถึงวีหรอกเลย
ใกล้ได้แล้วหลบหน่อยจะไปเอาของ
เฮียนี่เฮีย เค เอฟ ซี อ๋อ เค เอฟ ซี เฮีย ดูแพ็คที่กูซื้อมาด้วย
และทุกคนที่ลงจากรถก็จะไปที่ เค เอฟ ซี กันหมดเลย
เปิดสีสัตว์
ของอะไรเนี่ย
นี่ไงเฮียมีถาดไข่กูด้วย
อุ้ยไงโดนัทด้วย
ถาด
บอสอันไอ้สัตว์นั้นอ่ะ
เออทาร์ตไข่ที่
บอสอันไอ้เหี้ย
ไข่ว่าสั้น
ยังน้อง
ไอ้เฮียกูจำได้ว่ากูสั่ง giant เฟรนช์ฟราย
แต่ของไอ้กินถูกกว่า
giant เฟรนช์ฟรายกูอยู่ไหน
ก็เนี่ยจะแอนเป็นฝ่าย
นั่นไม่ใช่ของกู
กู้
เอ้าไอ้เหี้ยกูไม่รู้แหละ
กูสั่ง giant เฟรนช์ฟรายแต่มันแต่มันเสือกให้นกโอเค
ไม่มีอ่ะ
เอาช่องแม่งเหอะจะแกเอาเหอะเฮีย
เนี่ยแต่มันมีแค่นี้นะ
อืม
เนี่ยจะแอนปะ
ไม่รู้ว่าน่าจะใช่มั้ง อย่างน้อยเป็นไปนี่มันก็ไม่ได้เหี่ยวไอ้สัตว์
แต่กูชอบอันนี้อร่อย
อะไรวะน่ะ
มึงไม่คิดจะใส่น้ำจิ้มเลยเหรอ
ไอ้กุ้ง
โดนัทกุ้ง
น้ำกุ้ง
โคตรร้อนอร่อยอ่ะ
<laughs> อยู่แล้วละ
อยู่ในนี้ร้อนไปอีกไอ้สัตว์
ร้อน
เหมือนเขาจะเราได้เปล่าวะ
แล้วก็ไก่ที่กำลังร้อน
เปลืองเปลืองน้ำมัน หน้าต่าง
เปิดไม่ได้
ประตูน้ำเปิดไม่ได้ไม่ใช่
ประตูฉุกเฉินเนี่ย
ข้างบนยังเปิดไม่ได้เลยมันเป็นไอ้นั่นไงมันเป็นแอร์ไง
ๆนักเก็ต
นักเก็ตทำไมกูไม่ได้นักเก็ตเลย
อ้าวก็มึงไม่สั่ง
ก็มึงมาไม่มีไง
เออ โคตรเหี้ย
มันเป็นไฟ